大家祝接受祝福之前，我们慢慢轻轻的闭上眼睛，把我们的心回归到我们身体的中央点那里，意念我们今天所有所修的功德一下。ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับพรพระกันต่อไปนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านหลับตารวมใจ ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ตั้งใจสั่งสมกันมาทั้งหมดในวันนี้กันสักครู่หนึ่งนะ在这个世界上，每个人的社会地位取决于财富、名衔、随从和权力。但是正等正觉佛陀发现，在来世的社会地位取决于功德福报。功德多的人管制功德少的人。信仰虔诚，从事正业，靠勤奋努力来积聚财富，恒常的寻找机会来累积功德的人，可以称为在今世与来世的胜利者。在这个世界上，当意念起自己勤奋诚实的从事正业的时候，会感到喜悦、自信、开朗，并将在任何地方都无所畏惧。在来世，功德将迎接那些善美之人，就如亲人守候迎接久别归来的挚爱一样。在今生来世的胜利者，将成为他人的榜样，以及人间之光。
ฐานะทางสังคมในโลกนี้ วัดกันที่ใครมีทรัพย์สมบัติ ยศ บริวาร และความเป็นใหญ่มากกว่ากัน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบว่า ฐานะทางสังคมในโลกหน้านั้น วัดกันที่ ใครมีกำลังบุญมากกว่ากัน ผู้มีบุญมากปกครองผู้มีบุญน้อย บุคคลผู้มีศรัทธา ประกอบสัมมาอาชีวะ แสวงหาทรัพย์ด้วยความหมั่นเพียร และหมั่นหาโอกาสสั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีชัยในโลกทั้งสอง ในโลกนี้ เมื่อระลึกถึงความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบสัมมาอาชีวะอันสุจริตของตน ย่อมมีความปิติ อาจหาญ ร่าเริง แกล้วกล้าในทุกสถานที่ ในโลกหน้า บุญย่อมคอยต้อนรับบุคคลผู้ทำความดี ประดุจหมู่ญาติที่คอยต้อนรับบุคคลผู้เป็นที่รัก ซึ่งจากไปนานแล้วกลับมาด้วยความสวัสดี ผู้มีชัยในโลกทั้งสอง ย่อมเป็นต้นแบบ และเป็นประดุจแสงสว่างส่องทางแก่ชาวโลกทั้งหลาย接下来，请大家专心接受祝福，倒水回向，把我们今天所有所修的功德回向给一切众生，回向给我们历代祖先以及亲戚朋友。ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจรับพรจากคณะสงฆ์ พร้อมกันนี้ได้กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย อุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษบุพการี ผู้เป็นที่รักของเราที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะ ตั้งใจรับพรกันนะ